อย่างไร ตอนผมเป็นรัฐบาลร่วมกับท่านนายกนะครับ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ผมและพรรคประชาธิปัตย์ขับเคลื่อนนโยบายประกันรายได้ มีเงินส่วนต่าง ก็ช่วยประทังรายได้ ชาวนาเกษตรกร ข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดไปได้ แต่วันนี้ถ้ารัฐบาลไม่ใช้นโยบายนี้ รัฐบาลก็จะต้องมีนโยบายอื่น หรือจะเอานโยบายนี้ไปใช้ก็ไม่เกี่ยงยินดีครับ เพื่อเกษตรกร ขอให้รัฐบาลรีบรับการบ้านในเรื่องข้าวไปแก้ปัญหาโดยด่วน แล้วมันจะพิสูจน์ฝีมือรัฐบาล 8-9 เดือนนี้ด้วย อันที่สองมันสำปะหลัง 2-3 ปีก่อนครับ โลหนึ่ง3 บาท 4 บาท 5 บาท ก็จะบอกว่าตอนผมอยู่ก็ได้ ขออภัย แต่ว่า2 ปีที่ผ่านมามันลงไปเหลือบาทกว่า 2 บาท มันสำปะหลังพึ่งตลาดในประเทศ 27% แต่พึ่งตลาดต่างประเทศ 73% ตลาดอันดับหนึ่งของเราคือจีน เอาไปทำอาหารสัตว์กับแอลกอฮอล์2 ปีที่ผ่านมาตลาดจีนหายไปเยอะเลยครับ จากปี 65 98,000 ล้าน เหลือ 80,000 แล้วก็ปีที่แล้วเหลือ 56,000 วันนี้เลยลงมาเหลือโลหนึ่งบาทกว่า 2 บาท นี่คือการบ้านอีกข้อที่รัฐบาลต้องรีบรับไป แล้วก็ไปแก้ไข ซึ่งผมเชื่อว่าคงมีอยู่ในใจท่านนายกอยู่แล้ว แต่ก็ต้องบอกครับในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนประชาชน ผลไม้ทุเรียนมังคุดลำไยมะม่วงราคาตก ปาล์มยางข้าวโพดกำลังออกแล้วครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ท้าทายฝีมือรัฐบาล ประเด็นที่ 5